สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับโอ้โหอัลติสเข้ามาเยอะมากนะเมื่อวานนี้เข้ามา2เทรลเลอร์อ่ะ10 กว่าคันนะครับราคาเริ่มต้นก็ที่เรามีนะครับปี 19เนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ประมาณ 449,000 ครับฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 นะ 7,500 นะครับมีนะปี 19 ปี 20 เยอะเลยใหม่ไปถึงปี 21 อ่ะนะครับมีทั้งไฮบริดครับมีทั้งเบนซินมีทั้ง2มีทั้ง 1.8 สปอร์ตครับและทุกคันนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.59 นะผมขอปี 20 ขึ้นไปอ่ะ 2.59 ถ้าปี 19 2.79 เดี๋ยวหาให้มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยนะครับแล้วก็ทุกคันนะครับมีบริการตรวจรถครับ215 จุดโดยชิคตรวจเสร็จออกใบ cer ใบการันตีให้นะครับซื้อรถอัลติสทั้งทีนะครับคุณมาเลือกแบบที่มีสต็อกแน่นๆดีกว่านะมาที่เพชรยนต์ครับมีครบทุกสีเลยตอนนี้มีสีบลอนด์สีเทาสีขาวสีดำนะครับครบเลยทั้งไฮบริดทั้ง 1,800 เบนซินล้วน 1,600 เบนซินล้วนครบแน่นอนนะที่เดียวครบจบอ่ะด้านอัลติสนะครับแล้วก็วันนี้พามาดูนะครับโซนรถเข้าใหม่นะแต่ก่อนพาไปดูโซนรถเข้าใหม่แวะมาดูคันนี้ก่อนคันนี้รถหลุดจองมานะทะเบียน 4730 ครับเป็น 1.6 รุ่น G ปี 20 ที่คุ้มที่สุดอะ ราคาแค่ 489,000 คันนี้ฟรีดาวน์ครับเราผ่อนกันอยู่แค่ประมาณ 8,300 เองนะไมล์ 97,000 เบาะดำคอนโซลดำแล้วครับสภาพกริปนะคันนี้เชียร์เลยอ่ะผมบอกเลยคันนี้ผมถ้าคุณหา 1.6 รุ่น G สักคันผมเชียร์คันเนี้ย นะทะเบียน 4730 ครับรถสวยน่าใช้นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,300 อ่ะสภาพกริปนี่คือเข้ามาใหม่นะเก็บงานแบบนิดเดียวเองอ่ะนะครับมันสวยตั้งแต่แรกรับแล้วอ่ะใครอยากรู้ว่ามันสวยยังไงคุณทักมานะ เดี๋ยวผมส่งลิงก์นะครับรีวิวเดี่ยวของคันนี้ให้ดูแต่ผมการันตีว่าคันนี้คุ้มนะครับ 1.6 รุ่น G ปี 20 เบาะดำคอนโซลดำราคาแค่ 489 ผ่อนอยู่ 8,300 นะขอเครดิตดีนะสกอร์ A สกอร์ B ผ่อน rate นี้นะฟรีดาวน์ก็ผ่อนแค่เนี้ยนะครับไม่แค่ 90,000 กว่าคุ้มค่าน่าใช้นะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้มาคันนี้ล่ะคันนี้ทะเบียน 5370 นะครับเป็นไฮบริดนะเข้ามาใหม่เหมือนกันเดี๋ยวผมขอเช็คอีกทีนะสคบเขามีหรือเปล่านะครับใครสนใจไฮบริดช่วงนี้เข้ามาเยอะนะ มีอัลติสไฮบริดอยู่มา10คันครับตอนนี้มีสีขาวสีดำสีเทาดำสีบรอนซ์นะครับเมื่อวานนี้ก็มีตัว Mid นะตัว Entry เข้ามานะครับเดี๋ยวผมขอ เช็คราคาคันนี้ก่อน 5370 5370 สักครู่นะครับเดี๋ยวเปิดราคาไปเลยเมื่อวานมันเข้ามาใหม่เยอะนะครับ5370 สักครู่นะครับ คันนี้เป็น 1.8 ไฮบริดมิดครับปี 2020 ไมล์ 96,000 คันนี้ไมล์ 96,000 ครับ ราคาอยู่ที่ 559นะ559นะครับไมล์อยู่ 96,000นะตัว Mid ก็จะมีกล้องถอยครับมีจอ touch screen เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะที่มันเพิ่มมาจากตัว Entry หรือตัว Smart นะนี่นะเบาะดำคอนโซลดำนะครับมีจอมีกล้องแล้วสภาพดีนะครับนี้สภาพดีเบาะหลังพับได้ด้วยอีกหนึ่งจุดนะที่เขามีสำหรับตัว Mid 559ครับสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ Altis เนี่ยเยอะที่สุดอยู่แล้วนะที่เพชรยนต์นะครับและทุกคันเราปรับสภาพพร้อมใช้นะไม่ได้ขายแบบดิบๆเดิมๆใครสนใจ Altis มือ2สักคันนะติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวผมคัดคันที่คุ้มค่าน่าใช้ให้พี่ๆคันนี้ครับทะเบียน7026 7026เดี๋ยวขอเช็คราคาก่อนเพิ่งเข้า คันนี้ปี19ครับไมล์อยู่แสนไมล์140,000ราคา439เองเหรอไม่ถูกจัง เฮ้ยคันนี้ถูกมากเลยนะปี19ครับราคา 439,000 ไมล์ 148,000 เอาสนใจมาจัดเลยปี19ครับโคตรถูกนะทะเบียน7026 439,000นะครับ439เพิ่งเข้าใหม่เลยนะยังไม่ปรับสภาพครับไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์140,000เป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่า นะครับสนใจทักมาได้นะโคตรถูกครับคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับหา New Altis ครับ439จัดคันนี้ได้เลยทะเบียน7026นะครับราคาดีราคาดีผมบอกเลยนะครับมาดูคันต่อไปดีกว่าคันต่อไปขอดูเป็นคันนี้ครับทะเบียน7018 7018คันนี้ 1.6 รุ่น G นะครับปี19ไมล์101,000ราคา489ไมล์ 110,000 โลครับรถประจำตำแหน่งเหมือนกันนะพวกนี้ก็เขาเช่าใช้5ปีเปลี่ยนอะไรแบบนี้อันนี้ของอะไรเนี่ยของทหารเรือทหารอากาศเหรอ นะครับรถเช่าทหารอากาศนะครับกระจกหน้าเดิมของแท้ครับสภาพดีรถล็อกขออภัยนะครับ ไมล์101,000 489ฟรีดาวผ่อนอยู่ 8,300 อ่ะคันเนี้ยถามว่าคุ้มไหมผมว่าไอ้คันสีดำขออภัยสีบลอนด์น่ะปี20ไมล์ 90,000 คุ้มกว่านะก็คุ้มเราก็บอกคุ้มนะไม่คุ้มเราก็พยายามพูดเร็วๆให้มันข้ามไปนะครับอ่ะก็จะเลือกคันที่คุ้มค่าน่าใช้ให้ลูกค้าผมอยู่แล้วคันนี้7034 7034ปี19ไมล์130,000 479นะ479,000ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,100นะฟรีดาวน์ผ่อน 8,100นะครับปี19นะ TNGA โฉมแรกโฉมนี้มันน่าใช้เพราะอะไร1เลยมีแอร์หลังแล้ว2ครับเป็น TNGA โฉมแรกนะช่วงล่างดีขึ้น นะเป็น double wishbone ปีกนกคู่แล้วขับนุ่มๆแล้วก็ยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้นนะครับแอร์หลังมีให้แล้วนะแล้วก็เบาะนุ่มขึ้นดีขึ้นนะครับใครสนใจก็หาติดนะผมว่าโฉมเนี่ยน่าเล่นนะผมบอกเลยโฉมนี้น่าใช้นะน่าใช้กว่าโฉมเก่านะครับราคามันใกล้แล้วเห็นไหมราคามันไปแบบ ต่ำสุด439นะที่เรามีมาครับดูโซนนี้น่าใช้ทุกคันเลยนะครับคันนี้ก่อน 1.8 Hybrid Entry ปี 20ไหมสีเทา สีเทาดำคันนี้ไมล์120,000นะ529ปี20ครับ 529 เองอะได้สีเทาดำใครชอบสีนี้บ้างนะครับผมมีพรีเมียมคันหนึ่งปี 21 คันนั้น 579 ไมล์160,000คันนี้ไมล์120,000 529 นะครับประหยัดน้ำมันรถมันล็อกนะเดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูดีกว่า นะครับเบาะสีดำคอนโซลสีดำแน่นอน นะครับประหยัดน้ำมันนะประมาณ 23 ประมาณ 23.3 โลลิตรนะครับใครสนใจก็มาจัดมาทักได้นะไฮบริดมี 10 คันนะตอนนี้ทักเข้ามาเดี๋ยวส่งให้เลือกนะครับนี่ นะใบประวัติศูนย์ยังห้อยอยู่เลยคุณดูดิ นะพวกนี้เป็นรถประจำตำแหน่งครับประวัติศูนย์แท้ 100% นะรถสวยครับ แรกรับก็สภาพนี้ก็มันก็กริปแล้วอะนะครับอันนี้คือเข้าใหม่นะยังไม่ได้ล้างเลยอะนะครับยังไม่ล้างเลยนะคันนี้ 529,000 ครับผ่อนอยู่ 9,000 ต้นๆนะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้มีหลายสีนะตอนนี้นะครับมาดูคันนี้กันดีกว่า คันนี้ อัลติส 1.6 รุ่น G แหละนะครับทะเบียน 6421 เดี๋ยวขอเช็คก่อน 6421 ไมล์140,000ครับ479 ปี 19 นะปี 2019 ปลายปีนะครับที่ผมต้องบอกว่าปลายปีเพราะอะไรเพราะว่ามันเริ่มผลิตไตรมาสสุดท้ายของปีนะครับ ก็ไม่เกิน 3-4 เดือนสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแผ่นเพลทดีกว่ามา เนี่ยว่ามันปลายจริงไหมอันเนี้ย November เห็นไหม November 19 นะครับผลิตนะกว่าจะออกจากป้ายแดงก็นู่นอ่ะปลายปีนะครับบางคันก็ที่มันผลิตธันวาพฤศจิบางคันก็เป็น 19.20 เพราะว่ามันออกป้ายแดงอ่ะตอน 20 ต้นปีนะครับแต่ว่ามันผลิตอ่ะปลายปีนะครับอ่ะสนใจคันนี้ครับผ่อนอยู่ 8,100 นะไมล์140,000นะครับมาดูอีกนี่หนึ่งคันนี่เข้ามาเยอะตามที่ผมบอกอ่ะมันเข้ามาทั้งไหร่2เทรลเลอร์เมื่อวานอ่ะมีรุ่นอื่นไม่กี่คันนะที่เหลือเป็นอัลติสหมดเลยคันนี้ทะเบียน7036 7036 เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ 7036ทำไมหาไม่เจอ นะครับเดี๋ยวขอ search เลยเดี๋ยวขอ search สักครู่นะครับ คันนี้7036มาคันนี้ ไมล์140,000ครับราคาอยู่479นะผ่อนก็ประมาณ 8,100 นะคันนี้ฟรีดาวผ่อนแค่ 8,100 บาทตลอดสัญญานะมีโคโรล่าคอสด้วยนี่คอส GR นะ ไมล์หลักหมื่นครับปี 23.24 ท็อปสุดอะชื่อรุ่นยาวมากนะ 1.8 Hybrid Premium Safety GR Sport นะสีขาวมุกครับราคาอยู่ประมาณ 889 นะครับประมาณนี้ไมล์หลักหมื่นครับปี 23.24 นะมาดูคันนี้ครับสีดำครับ 1.8 Hybrid Premium สีดำไมล์101,000ครับทะเบียน 6907 ปี 21 เลย warranty แบตเหลืออีก 6 ปีเต็มนะก็ตัวพรีเมียมก็จะอัปเกรดกับตัวมิดเข้ามาได้ล้อแม็ก 17 นะครับเบาะปรับไฟฟ้าแล้วก็จะมีส่วน cruise control แล้วเปลี่ยนน้ำมัน 23.3 โลลิตรครับฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ 639 ก็ผ่อน 1,800 บาท ปี 21 นะสีดำสวยเลยนะครับมาดูคันนี้คันนี้ภูมิใจนำเสนอนะน่าใช้แล้วผมว่าคุ้มนะทะเบียน 3680 3680 1.8 ไฮบริด Mid ครับ ปี 19 ปลายปีจด 20 นะคันนี้ไมล์120,000ราคา 529 อ่ะ เฮ้ย ถูกนะ ราคาแค่ 529,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 ต้นๆนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 ต้นๆ ทะเบียน 3680 ครับ สภาพดี นี่เบาะดำคอนโซลดำครับ มีแอร์หลังให้แล้วนะแล้วเบาะหลังตัวนี้มันพับได้นะ ถ้าเป็นตัว Mid ตัว พรีเมียมเงี้ยหรือตัว High นะไฮบริดอ่ะมันพับได้แบบนี้คุณเห็นไหมนี่ผมพับให้ดูนะ พับเบาะให้ดู พับได้แบบ 40-60 นะ เห็นแบบข้างหลังเลยนะครับ มีที่วางแขนอะไรให้ครบหมดแล้ว แอร์หลังมี นะครับ ไฮบริด Mid ก็น่าใช้นะ มีจอนะครับ มีจอมีกล้องถอยนะมีแต่มันยังไม่มี cruise control นะ cruise control จะมีในตัวพรีเมียม นะครับเบาะดำคอนโซลดำครับเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับ Mid กับพรีเมียมเนี่ยจริงๆพรีเมียมมันคือ Mid ที่อัปเกรดขึ้นในปี 21 นะ 19 20 เรียก Mid นะ 21 เรียกพรีเมียม นะครับก็เขาเปลี่ยนชื่อรุ่นเพิ่มออปชันแค่2อย่างนะ1เลยล้อครับเปลี่ยนจาก 16 เป็น 18 นะแล้วก็ในส่วนของตัว พวงมาลัยมี cruise control ให้ นะครับคันนี้ 529 ครับไมล์120,000เอง น่าใช้ครับ สนใจมาจัดได้เลยนะ0659513374 ครับไลน์ @pek152 คันต่อไป คันนี้ 1767 นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เท่าไหร่ 8,100นะครับ 479 ไมล์140,000นะรถสวยเหมือนกันนะครับ เข้ามาเนี่ยเยอะเลยนะ สเปคประมาณนี้ นะครับเข้ามาเยอะมากนะเข้ามาอยู่ประมาณสัก โอ้โห2เทรลเลอร์อะนะเมื่อวานรถล็อกนะ ขออภัยนะครับ คันนี้ใครสนใจทักมาได้ 1767 นะเกรดประมาณเนี้ยมีเยอะเลยนะเกรด A นะ แต่ว่าไมล์มันประมาณ130,000 140,000อ่ะราคาก็ผ่อนประมาณเนี้ย8,100นะครับคันนี้ล่ะ ล้างอยู่นะ 7029 เดี๋ยวขอเช็คก่อน 7029 ครับ ไมล์130,000 479 เท่ากันนะถ้ามาเอาก็มาเอาคันเนี้ยนะไมล์มันจะน้อยกว่าเพื่อนนะผ่อน8,100เท่ากันนะครับวันนี้ก็พาพี่ๆมารับชมเนาะอัลติสเยอะเลยนะครับถูกใจรุ่นไหนแบบไหนคันไหนก็ทักหาผมได้โดยตรงนะครับ 0659513374 และทุกคันนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทย คุณอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนก็มีไฟแนนซ์ไปหาครับ และฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะ จัดได้เต็มๆท่วมๆล้นๆทุกคัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 นะ4 ปี 5 ปี 2.99 6 ปี 3.99 นะครับ แล้วก็ 7 ปี 4.49 ครับ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะแล้วก็ทุกคันครับมีตรวจรถให้ 215 จุดโดยชิคครับ ตรวจเสร็จออกใบ cer ใบการันตีให้ การตรวจรถคืออะไรนะครับก็คือ ทุกคันเดี๋ยวติดจองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ชิคจะมาตรวจนะครับ ตรวจ body ภายนอกห้องโดยสารภายใน ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์และโครงสร้างหลักครับ ตรวจเสร็จเขาจะออกเป็นใบ cer เป็น PDF อะให้คุณ นะครับ ก็เช็คได้เลยว่า 215 จุดเนี่ยมีอะไรบ้างนะตรวจให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ สนใจ Altis นะครับ หรือรุ่นอื่นๆก็ทักมาได้เนี่ย Xpander เข้าใหม่ปี 22 เนี่ยไมล์40,000 ก็มีนะ Corolla Cross ก็มี Camry ก็เยอะนะครับ วันนี้ประมาณนี้ดีกว่า ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ